ตอนที่แล้วเราได้เห็นภาพการก่อร่างสร้างตัวของอาณานิคมทั้ง สิบสาม แห่งกันไปแล้วใช่ไหมคะ เราเห็นความแตกต่างสุดขั้วระหว่างอาณานิคมทางเหนือที่ก่อตั้งด้วยเหตุผลทางศาสนา กับทางใต้ที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจ แต่ถึงจะต่างกันยังไง พวกเขาก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันค่ะ คือการค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เป็นชาวเวอร์จิเนีย เป็นชาวแมสซาชูเซตส์ และท้ายที่สุดคือการเป็นชาวอเมริกันที่รู้สึกห่างไกลจากประเทศแม่อย่างอังกฤษมากขึ้นทุกที วันนี้เราจะมาหาคำตอบสำหรับคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งในประวัติศาสตร์กันค่ะ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชาวอาณานิคมผู้ภักดีเหล่านี้ ตัดสินใจลุกขึ้นจับปืนต่อสู้กับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ และแข็งแกร่งที่สุดในโลกในยุคนั้นกันคะ อะไรที่ผลักดันให้พวกเขาประกาศตนเป็นชาติอิสระ และก่อกำเนิดประเทศใหม่ที่ชื่อว่าสหรัฐอเมริกาขึ้นมา เรื่องราวในวันนี้คือการต่อสู้ที่ไม่ใช่ด้วยกำลังทหาร แต่เป็นการต่อสู้กันด้วยอุดมการณ์ที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลค่ะ จุดเริ่มต้นของรอยร้าวครั้งใหญ่นี้ ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นเกิดสงครามที่ในอเมริกาจะเรียกว่า สงครามฝรั่งเศสและอินเดียน แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ระดับโลก มันคือส่วนหนึ่งของสงครามเจ็ดปี ซึ่งเป็นการขัดแย้งกันระหว่างสองมหาอำนาจ คืออังกฤษกับฝรั่งเศส เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่กันทั่วโลกเลยค่ะ ในอเมริกาเหนือ สงครามครั้งนี้เป็นการรบกันเพื่อแย่งชิงดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ในแถบลุ่มแม่น้ำโอไฮโอ ชาวอาณานิคมอังกฤษและทหารอังกฤษได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เพื่อต่อสู้กับฝรั่งเศสและพันธมิตรชนพื้นเมืองของพวกเขา หนึ่งในนายทหารหยุ่มชาวเวอร์จิเนียที่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาในสงครามนี้ ก็คือคนที่ต่อมาจะกลายเป็นบุคคลสำคัญที่สุดของประเทศ เขาชื่อจอร์จวอชิงตันค่ะ สงครามกินเวลาไปเกือบสิบปี และจบลงด้วยชัยชนะอย่างท่วมท้นของอังกฤษค่ะ ฝรั่งเศสต้องสูญเสียดินแดนในอเมริกาเหนือทั้งหมดไปให้อังกฤษ ฟังดูเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ ชาวอาณานิคมต่างก็ดีใจ คิดว่าในที่สุดพวกเขาก็จะสามารถขยายตัวไปทางทิศตะวันตกได้อย่างอิสระเสียที แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชัยชนะครั้งนี้กลับเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับอาณานิคมค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าสงครามครั้งนี้มันแพงมากค่ะ อังกฤษมีหนี้สินท่วมหัวจากการทำสงครามทั่วโลก และรัฐบาลที่ลอนดอนก็มองว่า เอ๊ะ สงครามนี้มันก็เพื่อปกป้องชาวอาณานิคมไม่ใช่หรอ ทำไมพวกเขาจะไม่ช่วยจ่ายล่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนทางคิดครั้งสำคัญเลยนะคะ จากเดิมที่อังกฤษใช้นโยบายปล่อยปละละเลย หรือที่เรียกว่า saltary neglect คือไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายในการค้าหรือการเก็บภาษีในอาณานิคมมากนัก ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ยังไม่พอ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับชนพื้นเมืองที่ยังอาศัยอยู่ในดินแดนที่เพิ่งยึดมาจากฝรั่งเศสได้ กษัตริย์จอร์จที่ สาม ก็ได้ออกประกาศราชโองการปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ห้ามไม่ให้ชาวอาณานิคมขยายถิ่นฐานไปทางทิศตะวันตก เกินแนวเทือกเขาอัปพาเลเชียน ชาวอาณานิคมโกรธมากเลยค่ะ พวกเขารู้สึกเหมือนโดนหักหลัง เรารบแทบตายเพื่อดินแดนนี้ แต่กลับถูกห้ามไม่ให้เข้าไปใช้ประโยชน์นี่นะ มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เห็นว่า ผลประโยชน์ของอังกฤษกับของชาวอาณานิคมนั้น มันเริ่มจะสวนทางกันแล้วค่ะ
และแล้วอังกฤษก็เริ่มเดินเกมทางการคลังค่ะ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รัฐสภาอังกฤษผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้ง สิบสาม อาณานิคม นั่นคือ กฎหมายแสตมป์หรือ The Stamp Act ค่ะ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสแตมป์ไปรษณีย์นะคะ แต่มันบังคับให้เอกสารทางกฎหมาย หนังสือพิมพ์ ใบปลิว ไพ่ หรือแม้กระทั่งลูกตาฮุต้องติดสแตมป์ของรัฐบาลที่ซื้อด้วยเงินของอังกฤษเท่านั้น นี่ไม่ใช่การควบคุมการค้าเหมือนที่เคยทำกันมา แต่มันคือการเก็บภาษีโดยตรง หรือ direct tax เป็นครั้งแรก และมันกระทบกับทุกคน ตั้งแต่ทนายความไปจนถึงคนเล่นไพ่ในโรงเตี๊ยมเลยค่ะ ชาวอาณานิคมเดือดดาลมาก พวกเขาไม่ได้โกรธที่ต้องจ่ายเงินนะคะ แต่โกรธในหลักการค่ะ พวกเขายึดมั่นในสิทธิตามแบบอังกฤษที่ว่า จะเก็บภาษีได้ต้องมีผู้แทนอยู่ในสภา แต่ในรัฐสภาอังกฤษที่ลอนดอน ไม่มีผู้แทนจากอาณานิคมเลยแม้แต่คนเดียว มันจึงเกิดเป็นสโลแกนที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้นขึ้นมาว่า No taxation without representation หรือไม่จ่ายภาษีถ้าไม่มีผู้แทน การประท้วงเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหง มีการรวมตัวกันของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า บุตรสองแห่งเสรีภาพ หรือ Sons of Liberty มีการข่มขู่เจ้าพนักงานเก็บภาษี มีการคว่ำบาตรสินค้าจากอังกฤษ และที่สำคัญคือ มีการจัดสภา Stamp Act หรือ Stamp Act Congress ที่ผู้แทนจากเก้าอาณานิคม มารวมตัวกันเป็นครั้งแรก เพื่อส่งสารประท้วงไปยังรัฐบาลอังกฤษ นี่คือหมุดหมายสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า อาณานิคมเริ่มจะร่วมมือกันแล้วค่ะ สุดท้าย อังกฤษก็ต้องยอมถอย ยกเลิกกฎหมายแสตมป์ไป แต่ก็ยังออกกฎหมายอีกฉบับหนึ่งตามมาทันที เพื่อยืนยันว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะออกกฎหมายใด ๆ ก็ได้เพื่อควบคุมอาณานิคม เรียกว่ายังไม่ยอมเสียหน้าค่ะ
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ อังกฤษยังคงพยายามเก็บภาษีทางอ้อมจากสินค้านำเข้าอีกหลายอย่าง เช่น แก้ว ตะกั่ว สี และที่สำคัญคือชา ผ่านกฎหมาย Townshend Act การประท้วงก็ยังคงดำเนินต่อไป บรรยากาศในเมืองใหญ่อย่างบอสตันนั้นตึงเครียดมากค่ะ เพราะมีทหารอังกฤษมาประจำการอยู่เต็มไปหมด และแล้วในคืนวันที่ ห้า มีนาคม หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ความตึงเครียดก็ระเบิดออกมาค่ะ เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างชาวเมืองที่กำลังขว้างปาสิ่งของใส่ทหารอังกฤษ กับกลุ่มทหารที่ทนไม่ไหว จนเปิดฉากยิงใส่ฝูงชน มีผู้เสียชีวิตไป ห้า คน เหตุการณ์นี้ถูกเรียกขานว่า การสังหารหมู่ที่บอสตัน หรือ Boston Massacre ผู้นำการประท้วงอย่างแซมโมอดัมส์และพอลเรเวีย ได้ใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนใจอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ภาพแกะสลักของพอลเรเวีย ที่แสดงให้เห็นภาพทหารอังกฤษกำลังยิงใส่พลเมืองที่ไร้อาวุธ ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วอาณานิคม ปลุกกระแสความเกลียดชังอังกฤษให้รุนแรงยิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่บอสตัน ดูเหมือนอะไรๆจะสงบลงไปพักหนึ่งค่ะ แต่อังกฤษก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องชาค่ะ ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม พวกเขาออกกฎหมายชาหรือ Tea Act ซึ่งจริงๆ แล้วมันทำให้ชาถูกลงด้วยซ้ำ แต่ปัญหาก็คือมันเป็นการให้สิทธิ์ผูกขาดการค้าชา แก่บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษเพียงเจ้าเดียว ชาวอาณานิคมมองว่านี่เป็นเล่ห์เหลี่ยมที่จะหลอกให้พวกเขายอมรับหลักการเก็บภาษีของอังกฤษให้ได้ง่ายค่ะ ในคืนวันที่ สิบหก ธันวาคม หนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม ที่บอสตัน กลุ่มบุตรแห่งเสรีภาพได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่อุกอาจที่สุด พวกเขาปลอมตัวเป็นชนพื้นเมืองเผ่าโมฮอค ลอบขึ้นไปบนเรือขนส่งสินค้าของอังกฤษ แล้วโยนหีบใบชาทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง หีบ ทิ้งลงทะเลในอ่าวบอสตัน การกระทำครั้งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ งานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน หรือ Boston Tea Party มันไม่ใช่การทำลายทรัพย์สินเพื่อความสะใจนะคะ แต่เป็นการแสดงออกทางการเมืองที่ชัดเจนที่สุด ว่าพวกเขาจะไม่ยอมจำนน รัฐบาลอังกฤษโกรธจัดเลยค่ะ พวกเขามองว่านี่เป็นการก่อกบฏ และต้องถูกลงโทษสถานหนัก ในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ รัฐสภาจึงผ่านชุดกฎหมาย ห้า ฉบับ ที่ชาวอาณานิคมเรียกว่า กฎหมายอันมิอาจทนได้ หรือ Intolerable Acts เพื่อเป็นการลงโทษบอสตันโดยเฉพาะ มีทั้งการสั่งปิดท่าเรือบอสตัน จนกว่าจะจ่ายค่าชาที่เสียหายทั้งหมด ยกเลิกสภาของแมสซาชูเซตส์ และให้อำนาจทหารอังกฤษในการเข้าพักในบ้านของประชาชนได้ตามใจชอบ แต่อังกฤษคิดผิดค่ะ แทนที่กฎหมายนี้จะทำให้แมสซาชูเซตส์โดดเดี่ยวและหวาดกลัว มันกลับทำให้ทั้ง สิบสอง อาณานิคมที่เหลือ รู้สึกเห็นใจ และมองว่า ถ้าวันนี้เกิดขึ้นกับบอสตันได้ วันหน้าก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ ความกลัวและความโกรธนี้ทำให้ผู้แทนจากทุกอาณานิคม ยกเว้นจอร์เจีย มารวมตัวกันที่ฟิลาเดลเฟีย ในการประชุมที่เรียกว่า สภาภาคพื้นทวีปชุดที่หนึ่ง หรือ First Continental Congress เพื่อวางแผนรับมือกับอังกฤษร่วมกัน สงครามใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้วค่ะ
และแล้วในคืนวันที่ สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ทหารอังกฤษก็เคลื่อนพลจากบอสตัน เพื่อไปยังเมืองคองคอร์ด โดยมีเป้าหมายเพื่อยึดคลังอาวุธของกลุ่มผู้ประท้วง แต่แผนนี้รั่วไหลค่ะ พอล รีเวียร์และคนอื่นๆ ได้ขี่ม้าไปตลอดคืน เพื่อส่งข่าวเตือนชาวบ้านตามเมืองต่างๆ ว่าทหารอังกฤษกำลังมา หรือ The British are coming เช้าตรู่วันที่ สิบเก้า เมษายน ที่ลานกลางเมืองเล็กซิงตัน ทหารอาสาชาวบ้านที่เรียกว่า Minutemen เพราะพร้อมจะสู้ได้ในหนึ่งนาที ก็ได้มายืนประชันหน้ากับกองทัพอังกฤษที่เหนือกว่าทุกด้าน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนยิงก่อน แต่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด และนัดนั้นก็คือเสียงปืนที่ได้ยินไปทั่วโลก ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามปฏิวัติอเมริกาอย่างเป็นทางการค่ะ สงครามเริ่มต้นแล้ว แต่ชาวอาณานิคมยังไม่ได้ต้องการเอกราชนะคะ ตอนนั้นพวกเขาส่วนใหญ่ยังแค่อยากรักษาสิทธิ์ของตนเองในฐานะคนอังกฤษเท่านั้น แต่เมื่อสงครามดำเนินไป ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนค่ะ หนังสือเล่มเล็กๆ ที่ชื่อ สามัญสำนึก หรือ Common Sense ที่เขียนโดยโทมัส เพน ได้กลายเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุด และปลุกกระแสให้ผู้คนเห็นว่า การแยกตัวเป็นเอกราชคือหนทางเดียวที่เป็นไปได้ ในที่สุด สภาภาคทวีปชุดที่สองก็ได้ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ พวกเขามอบหมายให้คณะกรรมการ ห้า คน นำโดยโธมัส เจฟเฟอร์สัน ร่างเอกสารเพื่อประกาศความชอบธรรมในการแยกตัวเป็นอิสระ และในวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก สภาก็ได้ให้การรับรองคำประกาศอิสรภาพ ซึ่งเป็นวันชาติของอเมริกานั่นเองค่ะ คำประกาศนี้ทรงพลังมากค่ะ โดยเฉพาะในประโยคที่ว่า เราถือว่าความจริงต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แจ้งอยู่ในตนเองนั้น คือมนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นมาให้เท่าเทียมกัน และพระผู้เป็นเจ้าได้มอบสิทธิ์บางอย่างที่ไม่อาจเพิกถอนได้มาให้แก่มนุษย์ ในบรรดาสิทธิ์เหล่านั้นได้แก่สิทธิในชีวิต เสรีภาพ และการแสวงหาความสุข นี่คืออุดมการณ์ที่ขับเคลื่อนการปฏิวัติ แต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่ามนุษย์ทุกคนในยุคนั้น มีความหมายที่จำกัดมากค่ะ มันไม่ได้รวมถึงผู้หญิง ชนพื้นเมือง และที่น่าเศร้าที่สุด คือไม่ได้รวมถึงทาสชาวแอฟริกันกว่าครึ่งล้านคน ที่ยังคงไม่มีอิสรภาพใด ๆ ทั้งสิ้น นี่คือความย้อนแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ชาติใหม่นี้ต้องเผชิญต่อไปค่ะ
และนี่คือเรื่องราวการเดินทางจากความไม่พอใจ สู่การประท้วงและการประกาศอิสรภาพในที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลพวงจากการกระทำและปฏิกิริยาที่สั่งสมมานานนับสิบปี การก่อกำเนิดของสหรัฐอเมริกาไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความต้องการดินแดน แต่เกิดจากความต้องการปกป้องหลักการและอุดมการณ์เรื่องเสรีภาพและการปกครองตนเอง แต่การประกาศอิสรภาพเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ สงครามยังคงต้องดำเนินต่อไปอีกหลายปี กองทัพอาสาสมัครที่นำโดยจอร์จวอชิงตันจะต้องเผชิญกับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเขาจะเอาชนะได้อย่างไร และชัยชนะจะนำมาซึ่งอะไรบ้าง ติดตามเรื่องราวการต่อสู้ที่เหลือได้ในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกาเหว่า podcast นะคะ อย่าลืมว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ยากๆ จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อเรามาย่อยไปพร้อมกัน สำหรับซีรีส์ America The Story of a Superpower ในตอนที่ สอง ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ